เลยนะครับแสดงเหตุการณ์ระทึกขวัญเมื่อสุนัขเพื่อนบ้านแอบย่องเข้าหลังเด็กน้อย ขณะปั่นจักรยานออกมานอกบ้าน กัดเด็กน้อยคนนี้ก่อนที่แมวที่เลี้ยงไว้จะพุ่งเข้าปกป้องเจ้านาย
ไปดูภาพเลยนะคะ โพสต์ใน
นี่ฮะ
YouTube ค่ะ ชื่อคลิปว่า My cat save my son หรือแมวของผมช่วยลูกชายเอาไว้
นั่นแหละฮะ
กัดเข้าที่ขาของเด็กนะคะ ก่อนที่แมวจะวิ่งมาช่วยค่ะ
โอ้โห
คือลูกชายของเจ้าของคลิปเนี่ยกำลังปั่นจักรยานเล่นอยู่หน้าบ้าน แล้วจู่ๆสุนัขของเพื่อนบ้านก็ย่องมาทางด้านหลัง แล้วก็กัดเด็กน้อยคนนี้ กัดเข้าไปที่ขานะคะ จนกระทั่งล้มลงไปกองกับพื้น แล้วแมวซึ่ง เป็นของบ้านหลังนี้ ที่เลี้ยงเอาไว้ก็พุ่งตรงออกมาจากบ้าน แล้วพุ่งเข้าใส่หมาอันธพาลตัวนี้ค่ะ
นี่ซุ่มเข้าไปกัดนะเนี่ยอ้อมหลังไปสังเกตเห็นไหมฮะ โอ้โห
กัดเข้าที่ขานั่นนะคะ
แล้วดูแมวดูครับ
แมวพุ่งใส่เลยค่ะ ยังไล่ตามไปต่อด้วยนะคะ ช่วยไล่หมาให้ ก่อนที่แม่ของหนูน้อยจะออกมาดูเหตุการณ์
อันนี้ก็สมกับคำว่าหมารอบกัดเนี่ยนะถ้าเราพูดกันสำนวนเนี่ยน้องไบร์ท
แล้วก็มาช่วยลูก เออใช่ค่ะ สำนวนไทย
คือแอบเข้ามาด้านหลังเนี่ยนะฮะแต่แมวก็รักเจ้าของสุดชีวิตเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ภาพนี้ก็เป็นภาพชีวิตที่หาดูยากเป็นคลิปดังเลยนะครับสำนักข่าวต่างประเทศนำเสนอก็เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ ดูฮะ
แมววิ่งมาช่วยนะคะ จนหมาก็กระเจิงไปเหมือนกัน
นี่อีกมุมหนึ่งฮะโอ้แล้วก็กลับไปดูนาย โอ้โหดู
คือมาเพื่อมากัดเลยนะคะ
ใช่ครับ นั่นแหละฮะ
แมวมาช่วยอ้าว
อ่ะตอนนี้คงเป็นแมวฮีโร่ที่โด่งดังอย่างแน่นอนเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ ใช่
นี่ฮะเด็กน้อยคนนี้นะครับกับเจ้าแมวตัวนี้นี่เห็นไหมฮะ
นั่นไง
โอ
ก็เรียกว่าเป็นฮีโร่แล้วนะคะ
้
มาช่วยชีวิต
นั่นฮะ
Before he headed on it.
ฮีโร่จริงๆ
ใช่
Next thing I know, the dog was just there and it was shaking him.
เพราะว่าถ้า แมวไม่มา ช่วยนี่ก็อาจจะยังโดน
And
ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ต่อนะใช่ค่ะ
by the time, before I could even get there, my cat
คือ พุ่งชนกระเด็นออกไปเลยเนี่ยนะฮะ
clobbered him. He, she saved the
โอ้โห อ่าฟังอีกทีหนึ่ง
She's a hero.
มา She's a hero นะคะ
อ่าอ้าว ก็เป็นภาพด้านหนึ่งก็น่ากลัวอีกด้านหนึ่งก็น่าประทับใจ
ค่ะ
มาว่า